สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่องรู้ยังครับ คุณเคยรู้สึกไหมครับว่าทำงานหนักแทบตาย แต่ผลลัพธ์กลับไม่เป็นอย่างที่หวัง หรือเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมบางคนดูเหมือนจะประสบความสำเร็จง่ายๆ ทั้งที่ใช้เวลาน้อยกว่าคนอื่นครับ คำตอบอาจอยู่ที่กฎ 80/20 ครับ หรือ The Pareto Principle ครับ วันนี้นะครับ ช่องรู้ยังของเราเนี่ย จะพาคุณไปทำความเข้าใจกับหลักการนี้ครับ และที่สำคัญนะครับ จะบอกวิธีนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดครับ ในชีวิตจริง ถ้าพร้อมแล้วนะครับ ไปดูกันเลย กฎ 80/20 หรือ Pareto Principle ตั้งชื่อตามนักเศรษฐศาสตร์ชาวอิตาลีครับ วิลเฟรโด พาเรโต ซึ่งค้นพบว่า 80% ของที่ดินในอิตาลีถูกครอบครองโดยประชากรเพียง 20% ครับ ต่อมานะครับ หลักการนี้ถูกนำไปใช้ในหลาย ๆ ด้านของชีวิตและธุรกิจ จนค้นพบว่า 80% ของผลลัพธ์มาจาก 20% ของสาเหตุครับ 80% ของกำไรมาจาก 20% ของลูกค้า 80% ของปัญหามาจาก 20% ของต้นเหตุ 80% ของงานสำคัญมาจาก 20% ของกิจกรรมที่เราทำครับ พูดง่ายๆนะครับ มีเพียง 20% ของสิ่งที่เราทำเท่านั้นที่ส่งผลต่อความสำเร็จของเราครับ นั่นหมายความว่าถ้าเรารู้ว่า 20% นั่นคืออะไร และโฟกัสกับมัน เราจะทำงานน้อยลง แต่ได้ผลลัพธ์มากขึ้นครับ การใช้กฎ 80/20 ในชีวิตจริงนะครับ การทำงาน ถ้าคุณเป็นนักธุรกิจ ลองวิเคราะห์ดูนะครับว่าลูกค้ากลุ่มไหนสร้างรายได้ให้คุณมากที่สุด แล้วโฟกัสการตลาดไปที่กลุ่มนั้นแทนที่จะกระจายงบไปทั่วครับ ถ้าคุณเป็นพนักงาน ลองสังเกตนะครับว่างานประเภทไหนที่ให้ผลลัพธ์สูงสุด แล้วใช้เวลากับมันมากขึ้น แทนที่จะเสียเวลาให้กับเรื่องเล็กๆน้อยๆครับ การเรียนรู้ ถ้าคุณต้องการเรียนภาษาอังกฤษให้เก่งเร็วขึ้น 20% ของคำศัพท์ถูกใช้ใน 80% ของการสนทนา ดังนั้นนะครับ แทนที่จะจำคำศัพท์ทั้งหมด ให้เน้นเรียนรู้คำที่ใช้บ่อยก่อนครับ การเตรียมสอบ ให้เน้นอ่านบทที่ออกสอบบ่อยที่สุดก่อนครับ แทนที่จะอ่านทุกอย่างแบบเท่าๆกัน สุขภาพและฟิตเนส 20% ของอาหารที่เรากินอาจมีผลต่อสุขภาพ 80% ครับ ดังนั้นนะครับ แทนที่จะเคร่งเครียดกับทุกมื้อ ให้โฟกัสกับการเลือกอาหารหลักที่ดีต่อสุขภาพเป็นหลักครับ 20% ของท่าออกกำลังกาย อาจช่วยสร้างกล้ามเนื้อและเผาผลาญไขมันได้ 80% ครับ เช่น การเล่นเวทพื้นฐานอย่างสควอต วิธีนำกฎ 80/20 มาใช้ให้เกิดผลลัพธ์สูงสุดนะครับ 1 ครับ วิเคราะห์ว่า 20% ของสิ่งที่คุณทำให้ผลลัพธ์ดีที่สุดคืออะไร ใช้วิธีบันทึกกิจกรรมที่ทำในแต่ละวันครับ แล้วประเมินว่าสิ่งไหนให้ผลลัพธ์มากที่สุดครับ 2. ตัดสิ่งที่ไม่สำคัญออกไปครับ ถ้าสิ่งไหนใช้เวลามากแต่ให้ผลลัพธ์น้อย ควรลด ละ หรือมอบหมายให้คนอื่นทำแทนครับ 3. โฟกัสพลังงานและทรัพยากรไปที่ 20% ที่มีค่าที่สุดครับ ลงทุนเวลาหรือเงินกับสิ่งที่ให้ผลตอบแทนสูงสุดครับ เช่น พัฒนาทักษะที่สร้างผลลัพธ์ให้คุณมากที่สุดครับ 4. ใช้กฎ 80/20 ในทุกด้านของชีวิตครับ ทดลองนำไปใช้กับงาน การเงิน สุขภาพ และความสัมพันธ์ครับ สรุปนะครับ ทำให้น้อยลงแต่ได้มากขึ้น อย่าทำงานหนักเพียงอย่างเดียว แต่ต้องทำงานอย่างชาญฉลาดด้วยครับ รู้จักวิเคราะห์และเลือกทำในสิ่งที่ให้ผลลัพธ์สูงสุดครับ กล้าที่จะตัดสิ่งที่ไม่จำเป็นออก และโฟกัสกับสิ่งที่สำคัญที่สุดครับ เป็นยังไงบ้างครับ ถ้าคุณเริ่มใช้กฎ 80/20 ตั้งแต่วันนี้ รับรองว่าชีวิตคุณจะเปลี่ยนไปแน่นอนครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วกดติดตามช่องรู้ยังครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ และพบกันใหม่คลิปหน้า วันนี้สวัสดีครับ